สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โมบางกรวยเครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คลิปนี้แอดมินได้เหรียญรุ่นแรกค่ะ อายุวัฒนะมงคล เจ็ดสิบแปด ปี พระครูสุวรรณโชติวุฒิหรือหลวงปู่ตี๋ขันติโกวัดหูช้างค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อท่านนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีรุ่นสองออกมานะคะ ก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกและรุ่นเดียวในขณะนี้ค่ะ ก็คือเป็นเหรียญอายุวัฒนะ เจ็ดสิบแปด ปีนะคะ ของหลวงพ่อท่าน ก็คือรุ่นนี้นะคะ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อนาคค่ะ เนื้อนาคนะคะจำนวนสร้างแค่ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ อันนี้คือ หนึ่งใน หนึ่งร้อยเก้า เหรียญ เหรียญนี้นะคะจะ run number นะคะ เหรียญนี้จะเบอร์ หกสิบหก ค่ะ มีความพิเศษที่ว่ารอยจาร อักขระของหลวงพ่อตี๋นะคะ จารอยู่ด้านหลังเหรียญนะคะ คมชัดมากๆ แล้วก็เหรียญนะคะยังคมสวยชัดเจนไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ เหรียญนี้เนี่ยค่ะ แอดมินได้มาสวยแล้วก็ เงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อนาคนะคะ สร้างแค่ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญค่ะ ก็ หลวงพ่อท่านก็จะจารนะคะ เนี่ยค่ะ จารเต็มหลังเหรียญเลยนะคะ เหรียญนี้ พี่ๆท่านใดที่มองหานะคะ เหรียญรุ่นแรกอยู่นะคะ แอดมินได้มาแล้วก็จะเป็นเนื้อนาคนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาแค่เหรียญเดียวเท่านั้นค่ะ สนใจนะคะ สอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ ร้านเจ๊โมบางกรวยค่ะ เหรียญนี้นะคะก็มีครบนะคะ กล่องเดิมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีกล่องเดิมครบเลยนะคะ จะเป็นเนื้อนาคค่ะ อันนี้เบอร์ หกสิบหก นะคะ ตรงนี้ ก็ได้มาเหรียญเดียวนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเช่าบูชาค่ะ อย่าลืมทักมาสอบถามได้นะคะ วันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ